ดักได้ครับดู อัจฉราพรฉีกลูกนี้ยังติดคิมุระ โอเคคือลูยอดโอ้ยบอลสองมันไม่ขึ้นนะถ้าสูงกว่านี้หน่อยน่าจะได้ฟรีบอลกันนะ เปลี่ยนตัวครับ เอาหมายเลข9ลงมาครับ ทางนั้นของคาโอะคุซาจิมะนะครับ ลงมาแทนคิมุระนะครับ 21-22 ครับก็ยังได้ลุ้นอยู่นะตามแค่แต้มเดียว อัจฉราพรยอดฝั่งนี้รู้ทันครับวิ่งเข้ามารอง โอ้แล้วตีสูงครับลูกนี้ตีลงไปด้านหลังครับโอเคคิรุ
โอ้โห กับลงมาในช่วงท้ายเซตนี่จะเหมือนกับในเซตที่แล้วหรือเปล่าครับโอเคเครูครับ <laughs> ช่วยไปมาในกลายเป็นว่าพลาดในช่วงท้ายเลยเสียคะแนนครับแล้วก็ทำให้ NEC นั้นได้เซตไป 22 เท่ากันนะครับ จะได้เซตนะครับจากทาง NEC หรือเปล่านะครับ Aranmare เดี๋ยวรู้ครับ ยังรับได้ดีมากครับทีนี้อีกครั้งหนึ่งอัจฉราพร ตีใส่บล็อกโอ้โหว่าโอเคเครูยังไปเอามาได้ครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่รอดครับ
ต้องได้ครับต้องได้ลูกนี้
โอ้โห 3 ครั้งนะครับอัจฉราพรขึ้นตีบอลเนี่ยกว่าจะได้คะแนนนี้มาครับ23-22
ครับ
โอเคเครูตีสกิดบล็อกนิดหนึ่งครับ
ครับ
23 เท่ากัน
ขาจะขึ้น24ก่อนครับ Aranmare เสิร์ฟ บอลแรกยังขวาได้ไหลยาวมาโอ้โหยามาดะกดไล่เส้นลงไปเลยครับตรงนี้24 23
สะใจมากครับ เป็น match point นะครับของ NEC Red Rocket แล้วครับ
แล้วก็ลงมาเสิร์ฟเองด้วยครับยามาดะ ต้องเน้นแล้วบอลเสิร์ฟ ชัวร์ไว้ก่อน บอลเร็วไม่ยอมเหมือนกันตีอัดลงไปครับอีโตะ24 เท่าดิวส์ครับเซตที่3
เซตนี้ต้องลุ้นกันยาวๆไปเลยครับ
ลงมาเสิร์ฟโอเคเคลูอุ้ยโดดเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแรงมากครับชิมามูระ ต้องประคอง ชิมามูระอีกทีหนึ่งโอ้โหเอาครับบอลสั้น2ทีติด อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับชิมามูระ
เป็น match point ครั้งที่2นะครับของทาง
ครับ
NEC Red Rocket จะจบได้ไหมนะครับจะปิดแมตช์ได้ไหมครับ NEC
นะครับกวะเสิร์ฟอ้าวบอลแรกห่างยากหน่อยครับแต้มนี้โอโนยามะเจอบล็อกใหญ่นั่นแหละครับ โอ้ตามคาดเลยแล้วไปเจอชิมามูระรวบกับดูครับ ตีใส่นี่หนีลำบากครับช่องนั้นแล้วก็ปรากฏว่าสุดท้ายเป็น NEC ครับ เอาชนะไปได้อีกแบบสุดมันเลยครับในเซตที่3 26-24 คะแนนนะครับก็เป็นว่าเกม